สวัสดีอีกครั้งนะฮะกับช่องทีมเดียวหวังครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะสวัสดีใครอ่ะสวัสดีเอาหมายถึงว่าเพื่อนๆหลายๆคนอ่าโอเคอ่าเกิร์ลกรุ๊ปไปแล้วสองวงแล้วก็เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่บ้างก็จะมาดูผู้ชายบ้าง ซึ่งวงนี้ก็คือ <laughs> เสียง ซึ่งวงเนี้ยเราไม่รู้จักเลย เราไปรู้จักตรงที่ว่ามันขึ้นแถบแถบหน้าแบบเหมือน recommend อะ
อืม recommend
เออเราก็เลยเอ๊ะวงอะไรนะคือแบบทำไมแบบไม่คุ้นไม่ชินไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวงอื่นๆอ่ะดูไปหมดแล้วเหลือเหลืออันเนี้ยแหละเออที่ที่ที่ยังไม่ได้ดูเห็นว่าเป็นวงใหม่ที่เป็นผู้ชายด้วยก็เลยอ่ะอยากลองดูว่าแนวเพลงจะขนาดไหนเป็นอย่างไรและแต่ละคนผู้จะงานดีมากไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือวงทาน
ท่าน หรือ
อะไร
ว่าย่อมาจาก
อะไรนะ To All Nation
To All Nation แปลว่าไปไกลระดับโลก
ใช่ไหมก็เป็น To My ใช่ประมาณนี้ ก็ได้ความศึกษาข้อมูลมาคร่าวๆเนาะเอาคร่าวๆดีกว่าเนาะก็เห็นเขาว่าแบบมาจาก Survivor ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ worldwide เป็น
เออ
เอาไปอะไรนะชีวิตรอดในป่า
เอาคน อ่า
ใช่
เออ แล้วก็มาเป็นไอดอล
ใช่แล้วก็มาเป็นไอดอลมีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคน
โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลย เออ โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าแฟนชาวไทย ใครที่ดูวงเนี้ย ก็ขายขายให้เราหน่อยเออ
มาขายเราได้เออ
แบบรายละเอียดอะไรยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ชื่อเพลงว่าดูดูดูไปฮิเชเวตะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วโอเค ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกันเลยจ้า let's go
เปิดมาก็นอนในน้ำเลย
ว้าว มีความ a cappella นิดนึงนะ อ่า โอ้ วู้ เจ็ดคนนี้คือ ศิลปินหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
feel แบบ Golden Child เอส
ขาวดำ
เอฟ ไนน์ ป่ะ
อ๋อ อุ้ยคนคนนี้คนนี้เซ็กซี่มาก
หล่อๆว้าว นี่รู้จักใครเลยเนี่ย
ไม่รู้จักเหมือนกัน อุ้ยเหมือนชายเหมือนคิดมากเลย
ว้าว โอ้ยโอ้ยเป็ด เอมีเลิศ ว้าว มีแบบจังหวะแบบ คนนี้น่าเหมือนเอ็นคุปเซเว่นทีนเลย อุ๊ย สวย เนาะหน้าเหมือนเอ็นคุปเนาะเซเว่นทีน เริ่มแยกไม่ออกแล้ว
โอ้ถ้าถ้าใครเออ
เริ่มเริ่มแยกไม่ออกแล้ว อันไหนนักร้องอันไหน backup อะไรอะไร
ไม่อันนี้นักร้องหมดเมื่อกี้มี
ใช่ไหม
backup ปิดหน้า backup แหละ
อ๋อ เอฟชุดได้ไหม เออ
นี่ตัวเล็กจังน่ารัก
ใช่
อืมอืม อ๋อ อ๋อ เฮ้ย ความสูงต่างกัน
อืม โอ้เงาเวอร์หน้ากากเหรอ
อ่า อู้ คนนี้นี่มากเลยอ่ะ
อ่า คนนี้ที่ เพลงออกยุคสมัยเก่าเนาะแต่แบบพอดี โอ้เซ็กซี่ โอ้ย คนข้างหลังอะเมื่อกี้นะ ไป โอ้
หิวไหม
วิหล่อนะ คนนี้น่าเล็กมากคนนี้ดูเหมือนน้องแม็กเน่อะน้องวงอะไรเออ
อืมมักเน่มักเน่
เต้นหนักนะหาว่าอู้อันนี้ดีอันนี้ดีชอบ แล้วก็โยกไป
อืม
ว้าว เฮ้ยคนนี้มีความสามารถมากเลยอ่ะเขาถือทั้งล่มทั้งกระบองทั้งนู่นนี่นั่น ว้าวอุ้ยเต้นหนักนะ เออ ว้าว
เขาวางมือ
อืม โอ้มีจิวด้วยจิวตรงนี้ด้วย เลิศ หล่อมาก
ถูกเหรอ
หล่อมากหล่อมาก ไม่รู้จะชอบคนไหนดีหล่อมาก ว้าว
อ๋อดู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  ดูดูดู ดู
เออเหอะ
นี่ไงชื่อ
ชื่อว่า ขอดูชื่อก่อนนะทุกคน
จูอัน
ชางซอง จู
จูอัน
อัน เจ
แจจุน
จิน เจจุนหรือเจจิน
เจเจจุนเจจุน เจจุน
เจจุน ซังคยอก
ฮายุนฮายุนอะไรฮายุนยอก
ฮยุนยอบเหรอ
ฮายุนยอกแท
ฮยุนยอบหรือฮยอนยอบ
แทฮุน
จีซอง ไม่รู้จักใครสักคน
ยังแยกไม่ออก
แยกไม่ออก แต่น้องที่สองคนที่เด่นสำหรับฉัน หมายถึงว่าในในในเพลงเนี้ย ไม่ใช่ในเพลงนี้หมายถึงว่าที่ฉันจำได้ จะมีน้องถือล่มกับน้องหน้าเล็กๆอ่าคนที่แรปกับคนหน้าเล็ก
คนที่แรป คนที่จะมีหัวหัวทองที่ที่
ๆ ใช่
ทำ
เออ
อะไรอ่ะเออนั่นแหละ
เออ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันมีต่อด้วย เดี๋ยวเราไปดูต่อจ้า โอเค อะไรอะเทปเหรอ
เทปกล้อง
อ่าทิ้งหลักฐานว่าอย่างนั้น
โอ้
ประมาณนั้น
เขาจะมาเที่ยวมนุษย์โลก
<laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่นี่ไงคนนี้จมน้ำหรือเปล่า
เออทำลายหลักฐานไง
เกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวกับ
มันต้องมันต้องมีการ
ดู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 
ฆาตกรรมวงการ
ใช่หรือเปล่า
เอออาจจะใช่
เราเดาไปมั่ว
เราเห็นเราเห็นเราเห็นรูใน ในห้องห้องเป็นเหมือนคล้ายๆแบบกระสุนอย่างนี้ใช่ไหม
เออในในห้องที่อาจจะ ยิงมา
อ่า
คนนี้ก็ลอยในน้ำแต่ไม่ตาย
แต่ แต่คอนเซปต์เลิศนะตรงที่ว่าทำเป็น a cappella มาช่วงแรกซึ่งก็เคป๊อปหลายวงก็ไม่ค่อยได้ทำ
อืม
อืมแล้วเพลงก็จะไปในทิศทางที่จะเป็นแบบว่าเซ็กซี่เป็นผู้ชายที่แบบว่า
feel เอส เอฟไนน์ Golden Child
เอฟไนน์ Golden Child Pentagon ประมาณนี้เออ
Pentagon
ประมาณก็จะแบบยั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามความรู้สึกเราเรารู้สึกว่า ทั้ง เจ็ดคนเนี่ย เรารู้สึกว่าอาจจะยังแบบ outstanding ไม่กี่คน
ใช่ใช่
ทั้งที่ทั้งที่จริงอ่ะเขามีรูปหน้าหน้าตาที่ที่หล่อเหลามากแต่เราแค่รู้สึกว่ามันก็มีแค่ไม่กี่คนที่เรารู้สึกว่ามัน
จำได้ outstanding ออกมา
จำได้ ใช่แต่เนี้ยคือมันเหมือนรวมๆบางคนก็โดนกลบไปหมดอ่ะแต่ถ้าเต้นดีโอเคถ้าเต้นก็คือดูมีความ
แต่แต่เอาจริงๆพอพอเต้นรวมเขาเขาดู เขาดู
อ่า
ดูโอเคกันหมด
ดูโอเคกันทั้งหมดแต่หมายถึงว่าช็อตเดี่ยวแต่ละคนนะเราเราแค่รู้สึกว่ามันยัง
ช็อตช็อตเดี่ยวมัน มีเอาสำหรับสำหรับนี้นะยังมีคนที่รักถือร่มอ่ะยังแบบเออพอพอเราเห็นปุ๊บโอเคเราจำได้เขาเขาเขาทำให้เรารู้แบบเขาดูอะแบบเออตั้งใจดูว่าคนนี้แบบเฮ้ยถือร่มเท่นะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ อ่า อ่า อืม อ่าคนคนที่ใส่ผ้าพันแผลนั่นคนเดียวกันถือลมปะ
ไม่ไม่ผ้า
อ่าไอไอคนที่แบบว่ามีใส่เสื้อ
ผ้าผมทองอ่ะอันอันนั้นก็อันนั้นก็
อ่า อ่าก็ได้ได้อยู่แล้วก็แล้วก็น้องคน
คาริสมาคาริสมาก็ได้
ผมเล็กไอผมทองทองตัวเล็กๆเนาะโอเค
ตัวเล็กตัวเล็ก ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะเพลงก็ได้แต่แค่เราแค่หนึ่งแหละเราอาจจะยังรู้สึกว่าก็ยังเป็นวงน้องใหม่อ่ะเขายังอาจจะต้องแบบว่าไปหาในในของแต่ละคนอันนี้ในมุมมองเรานะคนอื่นไม่รู้จะยังไงนะเราคิดว่าเขาหล่อทุกคนแหละแต่แบบมันยังไม่แบบ
อืมอืมอืม
ฮัทนะ
คนเรามัน
เออเข้าใจว่าแต่คือโอเคเพลงเอ็มวีได
มันพัฒนาได้หมดทุกคน้
โอเค แล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันมีอะคาเปลล่านี่แหละมันเลิศ เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดู performance กันดีกว่านะทุกคน
ได้ไม่แต่
ดู ดู
เนี่ยจำได้
ดูอ๋อเขาให้คนนี้เด่นนะชุดเทาออกมาเลยอะ ใช่ไหมคนอื่นก็จะเป็นขาวเป็นดำว้าว
ขาวด
อุ้ยถ้าเต้นเท่เนาะนึกถึงนึกถึงซูเปอร์จูเนียร์กันนะเออ อุ้ยเขาเต้นนิ่งมากมากเลยอะ
ำเออพอดูเป็น stage แล้วดีทุกคนอ่ะ
อ่า เราก็ดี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 แต่นะไม่ close up แล้วมันไม่พุ่งไงแต่ว้าว
ทุกคนนี้ดีมาก
อ่า
เขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรอะคนเนี้ยเราอ่านชื่อเขาแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร อ๋อมีผัดกันเล่นว่า
เฮ้ยนี่ทำไม outstanding กันหมดเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยเราขอโทษ <laughs> เราขอโทษ
เอาแล้วหายไปไหนเอาคนนึงรอสัก
อยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลัง
เนี่ยคนที่พัน
อ่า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 
อะไรเยอะๆอะ
โอ้นี่เลิศนะ ไป เลิศท่าเต้นดี ให้ เต้นแข็งแรงมาก วิไลเท่ากันอ่ะ
อืม
วิยากนะท่าเมื่อกี้ ว้าว อู้ มีป๊อปด้วย ว้าว สวยนะเมื่อกี้ เหมือนปะทะกันอ่ะ โอ้
เนี่ยเอ้ยคนนี้ดีมากเลย
โอ้สวยสวยสวย
สวยมากโอ้ย charisma ดีมาก
อ่า อ่ะคนนี้เขาไม่ได้เล่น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 ตลอดแต่เขาก็เด่นนะ คนแล้วอ่ะ คนนี้ก็คือคนที่เสื้อแขนกุดปะ ใช่ไหมไม่แน่ใจ ฉันว่าน่าจะใช่นะอ่าอ่าใช่
ใช่ค่ะ
คุณชอบท่านี้จัง หนูตัวน้อยหนูก็สู้เขาได้เนาะ คนเนี้ยใช่ฝั่งฝั่งตัวตัวใหญ่ นี่ไงตัวน้อยก็สู้เขาได้
เท่มาก
hot sauce backup แทบจะไม่ค่อยได้ออกเลยอะเอาจริง มาแล้ว มาแล้ว
ผิดพลาดเรื่องล่มหรือเปล่า
ใช่ ไม่นะอาจจะเขาอาจจะซ้อมมาดีแล้วแหละว่าจะยังไง อาจจะไม่ต้องเล่นทั้งเพลงเงี้ยเพราะมันต้องเต้นทั้งเพลง
คนนี้คือแบบ แค่มองหรือขยับนิดหน่อยก็แบบ
พุ่ง อ่า
พุ่งมากอ่ะ เออ
โอ้ โอ้ แต่คนไอเนี้ยเสื้อขาวอะแขนกุดอะโอเคแล้วนะ น้องก็สู้เวอร์เออ
เออ
ถ้าเต้น clean มากอู้สวย โอ้
อู้สวยมากสวยมาก โอ้ตกใจนึกว่าลม
ว้าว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 
เฮ้ย
โอ้ท่าโอ้ ซ้อมดีนะเนี่ย
center เหรอ
โอ้ยกลัวกลัวฟาดหน้าน้องเมื่อกี้ เออโอเค
ดีอ่ะ
ดี รู้สึกเลยว่า โอเคมาก
พอเป็น performance แล้วมันดีมาก
มันดีทุกคน outstanding จริง อย่างใครที่ไม่เคยเห็นก็คือได้เห็น น้องผมดำเสื้อดำก็ high note และน้องตัวน้อยก็คือเมียทำนะ น้องตัวน้อยชุดขาว
มีน้อยสองคนน้อยไหนน้อยกลาง
เออ ไม่ไม่น้อยน้อยคนคนคนที่โดนยกอ่ะเออที่โดนยกอ่ะ
น้อยผมผมน้ำตาล
เออ แล้วก็แบบหลายคนโอเค ได้ได้ได้เลย พอมาพอมาอันนี้เนาะ
แต่เราชอบคนชุดเทามาก เขาเด่นแบบ
เขาเด่นเด่นเกิน
แค่ทำหน้าทำตาหันซ้ายหันขวามันดึงดึงแบบ
ใช่ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ถือร่มทั้งเพลงเพราะว่ามันเป็นการเต้นที่ มันถ้าเกิดร่มมันจะอาจจะเป็นอุปสรรคมากเพราะว่ามันจะมี part ที่เขาเต้นกันเจ็ดคนบ่อย backup มันจะเป็นแค่แบบตัวเสริมนิดนึงนิดนึงสำหรับเรารู้สึกว่า backup ก็ไม่ได้ค่อยได้มีบทบาทมากแต่เราก็เข้าใจแหละเพราะว่าเขา ก็อาจจะโชว์ว่าเออเนี่ยเขาก็ทั้งเต้นทั้งร้องได้อะไรอย่างเงี้ยก็เก่งเก่งมาก
แต่เก่งเก่งทุกคนเลยพอดู performance มันดีมาก
เออ detailing ดี detailing ดี เออช่วงช่วงช่วงหลังๆพลังงานเลิศแล้วแบบท่าเต้น pattern การเล่น wave การไอช่วงเล่น wave อ่ะฉันชอบที่สุดเลยเล่น
อืม
wave ที่เอาแขนออกไปแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยแล้วก็ไอท่อนเนี้ยที่มันลงขึ้นที่ไม่มี backup แล้วก็
อืม
wave อันนี้เลิศชอบ เต้นคมมากเต้นลายแบบเป๊ะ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  ถือว่าดีนะวงทานทันใช่ไหม
ทัน ทัน
ถือว่าดีเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เราก็คือเริ่มจำได้แล้วเอออาจจะต้องไป
เริ่มจำหน้าจำหน้า
จำหน้าได้แล้วแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะไรยังไงก็วอนผู้รู้ก็มาให้ข้อมูลใช่นะครับ
มาขายได้เลย เปิดแผง
โอเคเนาะอ่ะทุกคนเราก็อิ่มอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วเดี๋ยวลากันก่อนเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนว่าเราจะมา react เพลงอะไรเนาะก็ฝากด้วยนะฮะกับช่องทีมเดียวหวังนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมและการติดตามนะทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ